โอเคครับ การบันทึก PowerPoint ให้เป็นวิดีโอนะครับ ก็ง่ายๆนะครับให้ไปที่ไฟล์นะครับ เสร็จแล้วไปที่คำว่าส่งออกอ่าแล้วก็สร้างวิดีโอนะครับอ่าหลังจากนั้นก็กดคำว่าอ่าเราเลือกคุณภาพวิดีโอก่อนนะครับ ว่าเราเอาคุณภาพเท่าไหร่ เราก็เอาสูงสุดไว้ก่อนเลยนะครับ สูงสุดไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วกดคำว่าสร้างวิดีโอครับ จากนั้นมันจะให้เราบันทึกตั้งชื่อนะครับนามสกุลไฟล์ก็ตามนี้เลย หรือเราจะเลือกเป็น Windows Media Video ก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองนะครับ ก็กดบันทึกหลังจากนั้นก็รอจนกว่าตรงนี้นะครับ มันจะสร้างเสร็จ เราก็จะได้วิดีโอ ที่ออกมาเป็นที่ออกมาจาก